สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะมาแนะนำนะครับผมในรุ่นของ Samsung Galaxy Z Flip สาม นะครับผมในรุ่นนี้โปรโมชั่นมาแรงมากจริงๆนะครับผมอ่ามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้นะครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมเครื่องกับอ่า True ยู เอส นะครับผมค่าเครื่องนะครับลดสูงสุดเลยนะครับจะเหลือ หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็น ได้ทั้ง ดีไซน์นะครับผมนวัตกรรมแบบใหม่นะครับผมไม่ว่าวัสดุที่เปลี่ยนมาใหม่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าหน้าจอนะครับผมหน้าจอด้านนอกที่ใหญ่ขึ้นเป็นสี่หน้านะครับผมหรือหน้าจอที่มันจะเป็น หกจุดเจ็ด นะครับผมตัวนี้เวลากางออกมาเนาะเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้นะครับผม ที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับผมมีความละเอียดที่สูงขึ้นนะครับผมในตัวเรานะครับผมตัวนี้เลือกเป็นการเป็น AMOLED นะครับผม Full นะครับผมแล้วก็เป็นจอ หนึ่งเฮิร์ตซ์นะครับผม นะครับความละเอียดที่ชัดเจนนะครับใช้ถ่ายวิดีโอละครนี้สวยๆได้เลยนะครับผมได้ทั้งวัต นวัตกรรมเนาะหรือเรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่สวยหรูแค่นั้นยังไม่พอนะครับตัวนี้ยังมามีความจุมาให้ลูกค้าเลือกนะครับตัวนี้เป็นแรมแปดความจำร้อยยี่สิบแปดหรือจะว่า เลือกเป็นความจุสองห้าหกก็ได้นะครับผมถ้าในสัดส่วนของราคาของเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Flip สามตัวนี้นะครับผมถ้าเป็นตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับผมถ้าเป็นตัวสองห้าหกนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นดีๆนะครับผม กับ Lenovo นะครับผมตอนแรกนะครับลูกค้าต้องมาหน้าร้านนะครับผมแต่มีโปรโมชั่นดีๆนะครับลูกค้าเอาเครื่องเก่า แลกมาเราสามารถ trade in ตัวนี้ได้ส่วนลดเพิ่มเติมไปเลย สองพัน บาทนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเรายังส่งประกันได้สูงสุดถึงห้าเดือนด้วยนะครับผมตัวนี้ มาพูดถึงตัวเครื่องกันอีกรอบหนึ่งกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Samsung Galaxy อ่า Z Flip สาม ตัวนี้เปลี่ยนไปในเรื่องของอะไรบ้างนะครับผม วัสดุนะครับผมก็ตัวบานพับตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผม armor อลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าในการที่เราพับนะครับผมเราได้ทดสอบมาแล้วนะครับผมพับได้เลยนะครับผมเป็นเป็นแสนๆครั้งเลยครับได้สองแสนกว่าครั้งเลยนะครับตัวนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าหน้าจอมันจะเสียนะครับผมตัวนี้เราทดสอบมาอย่างดีนะครับผมแล้วตัวนี้ยังเป็นกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี เอ็กซ์ แปด ด้วยนะครับผมว้าวตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผมมีทั้งวัสดุที่เป็น armor อลูมิเนียมนะครับผมหรือไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านนอกนะครับผมจอด้านนอกที่เป็น Gorilla Glass Victus นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็น อ่านวัตกรรมตัวใหม่ของเรานะครับ ที่ออกมาถือว่าโอเคมากเลยนะครับผมเลนส์หลักนะครับผมจะเป็น Dual Pixel นะครับผมเลนส์ Wide นะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านนะครับผมส่วน Ultra Wide ก็เป็นอ่า สิบสอง ล้านเหมือนกันนะครับถ่ายภาพมุมกว้างได้นะครับผมเครื่องหน้าจอกว้างขึ้นนะครับผมยังถ่ายภาพได้สวยสดงดงามอีกเช่นเคยนะครับผมตัวนี้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ก็ยังเป็นระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย ระบบเสียงรอบทิศทางแน่นอน Dolby Atmos ให้เสียงดีแน่นอนนะครับผม ซี พี ยู ที่เล็กลงนะครับผมตัวนี้ใช้เป็น Snapdragon เนาะตัวนี้ ห้า นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับผมได้ดีไซน์เก๋ไก๋ สีที่มาใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวสี violet นะครับผมหรือสีเทาสีดำพวกนี้นะครับผมตัวนี้ถือว่าโอเคมากเลยทั้งนวัตกรรมดีไซน์เฉดสีหรือวัสดุที่เปลี่ยนมาใหม่หมดเลยลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเก๋ไก๋แน่นอนนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ยังเป็น ห้าจี นะครับผม Wi-Fi หก ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว Galaxy Z Flip สาม เราตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปในเรื่องของ One ยู ไอ ที่เราเป็นสามเวอร์ชัน สามจุดห้า มาแล้วด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเวลาลูกค้านะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ คนชอบมากเลยในเรื่องของ Quick Shot นะครับผมเราสามารถไม่ต้องกางออกมาเนาะเราสามารถถ่ายจากจอด้านนอกได้นะครับผมตัวนี้มองเห็นไอจอ หนึ่งจุดเก้า นี้ได้เลยถือว่าโอเคมากไม่ต้องกลัวเรื่องแบตเตอรี่ให้มาถึง สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น ยู เอส บี Type C ในการชาร์จนะครับผมชาร์จ สิบห้า วัตต์นะครับถือว่าโอเคและเร็วมากเลยนะครับผมยังไงผมก็ฝาก Samsung Galaxy Z Flip สาม ตัวนี้ด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับเอาเครื่องเก่ามาแลกใหม่ได้ส่วนลดเพิ่มเติมถึง สองพัน บาทแล้วก็ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยยังไงผมก็ฝาก Samsung Galaxy Z Flip สาม ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปซื้อนะครับที่ True นะครับผมโปรโมชั่นดีๆมากมายไม่ว่าจะเป็นลูกค้า True Card นะครับ True Red Card True Black Card นะครับผมหรือว่าลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้ารายเดือนที่มีเบอร์รายเดือนอยู่แล้วมาปรับโปรโมชั่นให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าก็ได้ส่วนลดไป เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผมตัวนี้ผมฝาก Samsung Galaxy Z Flip สาม ไว้ด้วยนะครับผมได้ทั้งวัตนวัตกรรมวัสดุหรือไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเซลฟี่การถ่ายภาพเก๋ๆไก๋ๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้มาแรงมากๆเลยนะครับอย่าลืมมาซื้อเครื่องหรือจองเครื่องกับเรา Samsung Galaxy Z Flip สาม ครับผม